สอง สาม สี่บารมีบอนสวัสดีครับจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยจะไปพี่ตู้นี้แน่นแน่นครับพี่แน่นแน่นตู้ไม่ได้เปิดนานมากตู้นี้ครับพี่มามีไม้ที่สวยมาแบ่งกันเดี๋ยวคัดให้นะพี่น้องว่าต้นไหนสวยๆแจ่มๆเอาสวยไปเคเรเคเรเก็บไว้ให้ผมครับผมอ่ะเริ่มกันที่ต้นนี้แล้วกันครับพี่เทพเทวลิตครับพี่เทพเทวลิตหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยแม่ฟ้าหลวงครับพี่นี่เลยสวยๆหวานๆนะพี่เนาะแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยเดี๋ยวเราจะแหวกไปด้วยกันนะพี่เนาะแหวกไปด้วยกันเพราะว่าเป็นไม้ที่แบบว่าปลูกแล้วไม่อ่ายังไม่ได้มาขึ้นคลิปขายเลยครับพี่ตู้นี้เนาะใหญ่มากใหญ่มากอ่ะหนึ่งร้อยครับพี่แม่ฟ้าหลวงแล้วก็ หนุมานเผาลงกาครับพี่หนึ่งร้อยสวยๆตรงนี้ครับพี่หนุมานเผาลงการ้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะมาย้อนกลับมาทางด้านนี้มณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่มณีแผงมณีแผงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับพี่หนึ่งร้อยจะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ งานนี้อ่า เมืองนครชุมเมืองนครชุมครับพี่ไซส์นี้ขอร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบเมืองนครชุมบับเบิลบีจากต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบับเบิลบีบับเบิลบีร้อยเดียวเทพพระสุธาครับพี่นี่เลยสวยๆไปเลยต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเทพพระสุธาและด้านใน เศรษฐีเงินล้านครับพี่นี่เลยเนาะต้นนี้ต้นนี้นะต้นนี้นะเศรษฐีเงินล้านครับพี่หลอดใหม่กำลังมาหนึ่งร้อยครับพี่เดี๋ยวผมแหวกเดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเศรษฐีเงินล้านครับพี่ แดงฉ่ำเลยแล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้ใบกลม กลมแบบกลมบล็อกไม่มีสะโพกเลยครับพี่นี่เลยเห็นไหมนี่กลมบล็อกเม็ดแดงตัดสวยแจ่มขอสามร้อยครับพี่ลูกไม้ กลม ลูกไม้กลมเม็ดแดงมีความด่างกระจายอยู่นิดๆนะพี่เนาะสามร้อยครับพี่ใบกลมบล็อกเม็ดแดงสวยแจ่มครับพี่ สามร้อยสวยๆจ้ะ แล้วก็เรกาซี่อ่ะเรกาซี่สวยขยี้ใจครับพี่จัดไปจัดไปครับพี่เรกาซี่ต้นนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดาราดารานพรัตน์ครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันนี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจ้ะอ่าเมืองนครชุมครับพี่ต้นนี้เมืองนครชุมเดี๋ยวนะผมวนกล้องมาทางนี้ดีกว่านี่ให้เห็นชัดเมืองนครชุมนี่จากมือใบที่ผมแตะครับพี่หนึ่งร้อย ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้อีกหนึ่งต้นครับพี่อีกหนึ่งกระถางเนาะขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอันนี้ลูกไม้สามร้อยครับพี่นี่เลยลูกไม้กลมเม็ดแดงสวยสามร้อยต้นที่สองครับพี่ใบเบิ่มเบิ่มเลยนี่จากตอนนี้กลมบล็อกสวยๆครับพี่ลูกไม้กลมเม็ดแดงสามร้อยต้นที่สองต้นที่สองเนาะต้นนี้มาทางนี้มาทางนี้ครับพี่มาทางนี้ทองสยามแหวกแหวกเลยอ่ะต้นนี้ครับพี่สวยที่อยู่ในดงอยู่ในดงอ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ทองสยามหนึ่งร้อยจากต้นนี้เนาะแล้วก็มีลูกไม้ครับพี่ ลูกไม้ใบกลมลูกไม้ใบกลมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้นนี้ต้นนี้ครับพี่แหวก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 อ่า นี่ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ใบกลมหน้าด่างปลาคราครับพี่นี่เลยใบกลมอันนี้เป็นลูก ลูกของฮาราบาลาเทพกาลเวลานะพี่เนาะต้นนี้สวยๆขอสองร้อยห้าสิบครับพี่สองร้อยห้าสิบลูกไม้ใบกลมลูกฮาราบาลาและเทพกาลเวลาครับพี่นี่เลยหน้าแบบนี้แบบนี้นะจ๊ะแล้วก็มีแม่ฟ้าหลวงอันนี้หน้าออกขาวนะพี่เนาะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแม่ฟ้าหลวงนี่เลยหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นแรกจะออกเป็นหน้าชมพูต้นนี้ออกเป็นทางหน้าขาวสวยสะอาดครับผมแล้วก็มาด้านนี้ อันนี้อันนี้ มณีจันทร์เอาต้นนี้ละกันครับพี่นี่เลยมณีจันทร์มณีจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆกัดเม็ดจมูกมาแล้วด่างขาวฮาร์ฟครึ่งครับพี่ มณีจันทร์ร้อยห้าสิบครับผมปีศาจแดงครับพี่ปีศาจแดงสองร้อยจากต้นนี้นี่เลยหน้าด่างแดงสวยๆครับพี่ดีเลยดำตัดแดงปีศาจแดงสองร้อยสองร้อยมหาราชมหาราชครับพี่เป็นญาติกับมหาชัยต้นนี้สวยไซส์ใหญ่เลยหนึ่งร้อยครับพี่มหาราชมหาราชแล้วก็มีศิราแผงนะพี่ศิราหุ้มทองแผงหน้าออกด่างเหลืองอมส้มนะพี่เหลืองเหลืองตัดส้มครับพี่เหลืองเขียวส้มอ่าต้นนี้สองร้อยครับพี่ศิรา แผงศิราแผงแล้วก็ดาราเจอสวยอีกแล้วดารานพรัตน์ครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยต้นนี้สองเนาะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ดารานพรัตน์ป้ายสวยแจ่มดีจังต้นนี้จ้ะแล้วมีอาสงไขย อสงไขยหนึ่งร้อยครับพี่กัดสีสวยแล้วนี่เลยชมพูหวานๆเลยไหมอสงไขยหนึ่งร้อยอยู่ในดงตรงนี้เลยแล้วก็ทับทิม ต้นนี้จ้ะทับทิมนครอันนี้สวยไซส์ใหญ่ครับพี่น้องขอสองร้อย สองร้อยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เบิ่มๆเลยครับพี่ทับทิมนครต้นนี้ครับพี่สองร้อยใหญ่ๆนี่ใบเท่าฝ่ามือทาบให้ดูให้ดูจ้ะและมาทางด้านนี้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 เดี๋ยวเล็งก่อนเอาอะไรดี เล็งก่อนเล็งก่อนอ่าหนุมานเผาลงกาขึ้นไปแล้วนะพี่เนาะนี่เลยไซส์นี้ก็สวยๆครับพี่เนาะหนุมานเผาลงกาหนึ่งร้อยแล้วก็มีต้นนี้ครับพี่ด่างแบบว่าส้มเหลืองครับพี่พื้นใบเขียวขี้ม้ามณีสาดแสงนะพี่อ่ะฟอร์มเต็มต้นนี้จ้ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่มณีสาดแสงสองร้อยครับพี่ สวยๆไม้เป็นพื้นใบเขียวขี้ม้าด่าง ส้มนะพี่ด่างส้มๆออกอมแบบว่าเขาเรียกอะไรนะชมพูเหลืองโอ้ สวยแบบมีมิติครับพี่สองร้อยจ้าต้นนี้ แม่ฟ้าหลวงเจอสวยอีกแล้วจ้าครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแม่ฟ้าหลวงครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สามครับผมเกสรภูมิลินเหลืองๆตรงนี้เลยหนึ่งร้อยครับพี่เกสรภูมิลินร้อยเดียวและด้านนี้เมืองเกาะเกร็ดครับพี่สวยสวยต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยน้องให้หนึ่งร้อยนี่เลยจ้ะฮับฮาร์ฟเลยครับพี่เมืองเกาะเกร็ดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยต้นนี้ซับลุงโลดหน้าชมพูสวยหวานฉ่ำต้นนี้เลยครับพี่เขียวตัดชมพูฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งใบใหม่หลอดใหม่ก็ฮาร์ฟเด้อ หนึ่งร้อยครับพี่ซับรุ่งโรจน์ครับพี่ซับรุ่งโรจน์ร้อยเดียวจ้า ลูกไม้จ้าต้นนี้พี่เป็นลูกไม้ด่างนะลูกไม้ด่างลายอึ่งครับพี่โฟกัสเข้าไปใกล้ปื๊ดนี่เลยครับพี่ด่างชมพูขาวสวยๆครับพี่นี่เลยจ้ะลูกไม้ ลายอึ่งด่างขอสองร้อยครับพี่ลูกไม้อึ่งด่างแล้วกันผมเรียกเป็นลูกไม้อึ่งด่างเนาะสองร้อยสองร้อยด่างสวยๆครับพี่นี่เลยชั้นใบแจ่มแจ่มสองร้อยลูกไม้อึ่งด่างด้านนี้ ทองสยามอันนี้หน้าแผงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ทองสยามหน้าแผงเมืองริกอครับพี่นี่เลยเมืองลิกอเมืองลิกอด่างชมพูครับพี่สวยๆหนึ่งร้อยครับพี่เมืองลิกอและต้นนี้หง ทองหงทองครับพี่หงทองแผงใบใหม่เปิดด่างเหลืองมันทั้งใบครับพี่นี่เลยจากหงทองหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบหงทองแผงครับพี่ต้นนี้ร้อยห้าสิบ สวยจัดและต้องมนตาครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันจ้ะต้องมนตราเด้อ ทองนพเก้าครับพี่ต้นนี้ไซส์ใหญ่สวยแม่พันธุ์สวยแม่พันธุ์เลยทองนพเก้านี่ผมผมแตะครับพี่ใหญ่มากสองร้อยห้าสิบทองนพเก้าครับพี่หน้าสวยสวยแบบนี้ครับพี่ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ลงกระถางสิบยังร้นสองห้าศูนย์ทองขวัญเมืองครับพี่ทองเหมือนกันตัวนี้ทองขวัญเมืองต้นใหญ่นี่เลยหน้าด่างเหลืองสวยครับพี่สองร้อยห้าสิบทองขวัญเมืองครับพี่ทองขวัญเมืองแล้วต้นนี้ลูกไม้ลูกไม้ด่างนะพี่ลูกไม้ด่างนี่เลยจะด่างสวยสวยสองร้อยห้าสิบลูกไม้ด่างครับพี่เขาจะเป็นแบบว่าด่างชมพูนะ เม็ดแดงครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ลูกไม้ด่างสองห้าศูนย์พี่ดูใบล่างนี่ด่างมายังสวยครับพี่สองห้าศูนย์แล้วต้นนี้เจ้าปอแก้วแผงครับพี่แผงเป็นแบบว่าใบถ้วยๆครับพี่ปลายใบตูดใบแหลมๆเหมือนแผงแบบว่าเป็นใบลูกตาลนะพี่เนาะใบห่อขังน้ำด้วยใบห่อขังน้ำ เจ้าปอแก้ว แผงครับพี่แผงใบถ้วยแล้วกันต้นนี้แล้วนะนี่พี่นะนี่เลยสวยๆต้องขอสองร้อย เจ้าปอแก้วแผงครับพี่สองร้อยสองร้อยต้นนี้ครับพี่เหลืออยู่ต้นเดียวเนาะเพราะว่ามีตรงนี้ต้นหนึ่งไปแล้วเหลืออยู่ต้นเดียวเหลืออยู่ต้นเดียวเจ้าปอแก้วแผงสองร้อยครับผมศิรา แผงน้องขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมพี่อ่ะสองร้อยต้นที่สองครับพี่ศิราหุ้มทอง แผงครับพี่สองร้อยต้นที่สองและด้านนี้มาขึ้นแดงๆกันหน่อย เดชใช้สีเหลืออยู่ตรงนี้สองต้นสองต้นสุดท้ายแล้วพี่เหลืออยู่ตรงนี้สองต้นสุดท้ายสองร้อยห้าสิบเดชใช้สีครับพี่สองห้าศูนย์ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งแดง ปั๊บนะต้นนี้ครับพี่อ่ะสองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่เดชชัยสีครับพี่นี่เลยฟอร์มเต็มยังสวยยังสวยสองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่เหลือแค่ตรงนี้สองต้นเบิร์ดแล้วครับพี่เบิร์ดแล้วอ่ะแล้วก็มี Sunset Sky ครับพี่จัดให้ด้านในไซส์ใหญ่ๆน้องแบ่งตัวนี้แล้วกันเป็นไม้หัวแล้วครับพี่ไม้หัวนี่เลยพร้อมให้หน่อพร้อมผ่าด้วยสองร้อยห้าสิบ Sunset Sky ครับพี่ด้านข้างครับพี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ยกออกมาดีกว่าอยากให้เจอแสงแน่ว่าน้องสีสวยเออวันที่อยู่ในตู้นะพี่เนาะแดดกำลังยังลงไม่ถึง นี่จ้ะ สองร้อยห้าสิบครับพี่ Sunset Sky ไซส์ใหญ่ไม้หัวแม่พันธุ์จ้า บอนสีสวยตับพระจันทร์ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อ่าชื่อว่าคอนมูลครับพี่คอนมูลสวยๆเลยเนาะหกร้อยครับพี่หกร้อยคอนมูลกระถางหกนิ้วอ่าหกนิ้วหกร้อยครับพี่คอนมูลบอนสีสวยตับพระจันทร์ครับพี่สวยมากต้นนี้ฟอร์มเฟิร์มเว้ยมาสวยครบจบแล้วครับพี่มีหนึ่งต้นแบ่งให้หนึ่งต้นครับพี่มีต้นเดียวและลูกไม้ลูกไม้สีด่างสวยครับพี่ใบอ้วนใหญ่อ้วนกลมแบบนี้สีด่างเขาเรียกว่าด่างพาสเทลด่างพาสเทลอ่าห้าร้อยครับพี่ลูกไม้ใบอ้วนกลมไซส์ใหญ่ด่างพาสเทลหวานหวานครับพี่ห้าร้อยและต้นนี้ลูกไม้ อันนี้เป็นเมล็ดครับพี่เมล็ดเมล็ดเมล็ดอ่าเพาะเมล็ดครับพี่สวยเด็ดเลยคัดคัดมาเป็นพันก็ได้มีต้นนะพี่คำว่าลูกไม้เมล็ดเนาะเพราะว่าส่วนมากจะแบบว่า ไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเข้าตากรรมการอันนี้ผ่านมาจนเลี้ยงฟอร์มไซส์ใหญ่เลยครับพี่เมล็ดในไม้เพาะเมล็ดครับพี่ตัวนี้คืออ่ะผมอธิบายนิดนึงพี่ๆบางท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าเมล็ดเมล็ดก็คือไม้ทุกต้นครับพี่ที่มีชื่อเรียกเมืองเกาะเกร็ดมณีล้อมเพชรน้ำมนวลไม้พวกนี้ทุกต้นล้วนแต่มาจากเมล็ดครับพี่แล้วก็เอามาจดชื่อกับทางสมาคมใช่ไหมแล้วก็เราเราก็มีชื่อเรียกกันติดปากมาหรือเราเรียกกันว่าลูกไม้นั่นเองแต่ลูกไม้นี่คือเป็นไม้ผ่านะเป็นไม้ที่เป็นชิ้นผ่าแล้วแต่คือเมล็ดนี่คือเป็นเมล็ดออกมาจากฝักครับพี่แต่ไม้ทุกต้นแล้วมีต้นกำเนิดมาจากเมล็ดครับผมโอเคครับพี่เนาะเข้าใจตรงกันอ่ะต้นนี้ เมล็ดครับพี่เจ็ดร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งนี่เลยไม้เมล็ดเจ็ดร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่สวยๆนี่จ้ะหน้าเขียวตัดแบบว่าแดงครับพี่แบบสีเข้มมากครับพี่สีเข้มมากต้นจริงสีเข้มมากเจ็ดร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่เนาะเดี๋ยวผมมีจากฝักเดียวกันแบ่งสักสามต้นแล้วกัน อ่ะต้นนี้ครับพี่สวยไหมเมล็ดครับพี่เมล็ดเจ็ดร้อยต้นที่สองครับพี่เมล็ดเจ็ดร้อยต้นที่สองนะฮะถูกตาต้องใจกันหรือเปล่าเมล็ดเจ็ดร้อยต้นที่สองต้นที่สองครับพี่สวยนี่เลยสีแขมสีสีแจ่มเออไม่ใช่สีแขมสีแจ่มสีเข้ม <laughs> สีเข้มอะไรล่ะสีแจ่มสีแจ่มและต้นนี้ครับพี่เมล็ดเจ็ดร้อยครับพี่ต้นที่สามต้นที่สามอ่าอันนี้จะออกไปทางแบบซอฟๆแต่หวานนี่เลยจ้ะเจ็ดร้อยต้นที่สามครับพี่เมล็ดนะไม้เมล็ดเจ็ดร้อยต้นที่สามครับพี่สวยๆหนึ่งสองสามครับพี่จัดไปสวยๆทั้งนั้นคัดหัวกะทิมาให้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะและด้านนี้ Morning Star ครับพี่จัดไปเลยสวยมากสองร้อยครับพี่นี่เลย หน้าแบบนี้แบบนี้ครับพี่เอ้ยแลๆหายากสวยแบบนี้ฟอร์มใหญ่ล้นแล้วด้วยครับพี่ Morning Star Morning Star สองร้อย สองร้อยเดี๋ยวนะ มองซ้ายมองขวาขึ้นอะไรให้พี่ๆอีกดีนะ อ่ะศิราแผงครับพี่ขึ้นเลยแล้วกันผมขึ้นไปแล้วสองต้นต้นนี้ศิราหุ้มทองแผงครับพี่สองร้อยต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลย สวยๆเลยจ้ะต้นนี้ต้นนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาทางด้านนี้ อ่าผมจำขึ้นไหนอ๋อปีศาจอ่ะปีศาจครับพี่ปีศาจแดงแผง ด่างในป้ายนอกครับพี่แผงลูกตาลด้วยนะนี่เลยด่างม่วงสวยๆครับพี่กระถางแปดนิ้วสองพันครับพี่กระถางแปดนี่เลยฟูฟูแล้วล้นครับพี่สองพันปีศาจแดงแผงลูกตาลด่างม่วงต้นนี้จ้า คุณพระครับพี่คุณพระโอ้โหสีสุดจัดประหลัดบอกต้นนี้ผมยกขึ้นมาให้ดูครับพี่นี่เลยโดนแดดเข้าไปสวยมากครับพี่เขียวเหลืองส้มแดงสวยครบจบไปต้นนี้ครับพี่ห้าร้อย สวยสุดว้าวคุณพระครับพี่คุณพระนี่เลยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอไอแฮมไอแฮมสวยครบจบนะพี่เนาะต้นนี้เนาะเขียวเหลืองส้มแดงครับพี่คุณพระห้าร้อยสวยว้าวครับผมลูกไม้จัดไปใบกลมชมพูสวยหวานเจี๊ยบยกขึ้นมาอีกครับพี่สามร้อยใบกลมชมพูครับพี่นี่เลยด่างหวานๆครับพี่ลูกไม้ใบกลมชมพูสามร้อยกระถางห้านิ้วครับพี่สวยๆหวานๆครับพี่สายหวานต้องต้นนี้เนาะแล้วก็มี เพชรตาแมวต้นนี้ครับพี่เพชรตาแมวนี่เลยสวยไม้แรอีกหนึ่งต้นที่จำนวนน้อยในตลาดและหายากมากในตอนนี้ครับพี่หนึ่งพันครับพี่แบ่งที่หนึ่งพันกลมๆ เพชรตาแมวครับพี่นี่เลยใบสวยใบแข็งโป๊กก้านแข็งปักครับพี่ไม้สวยหนึ่งต้นที่เป็นไม้ด่างที่เลี้ยงในตู้ก็ได้เลี้ยงนอกตู้ก็ได้ครับพี่สำหรับเพชรตาแมวครับพี่ใบแข็งมากไม้หนึ่งต้นที่ผมซอบซอบครับพี่นะอ่ะมาทางด้านนี้ครับพี่ต้นนี้ทองผกายมาศปาติโทต้นนี้สีสวยโคบเหมือนกันครับพี่นี่เลย นี่เขียวเหลืองส้มแดงครับพี่ทองผกายมาศทองผกายมาศครับพี่เจ็ดร้อยต้นนี้สวยจัดสีครบประหลัดไม่ต้องบอกครับพี่นี่เลยผมบอกให้เองทามทามทองผกายมาศนี่ครับพี่เจ็ดร้อยสวยฝุดๆไปเลยต้นนี้ครับพี่ไม่สวยสุดนะสวยฝุดๆ <laughs> รถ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 แผง ใบกลมครับพี่นี่เลยด่างขาวโบ๊ะหลอดใหม่บะครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบรถแผงสวยๆต้นนี้ต้นนี้จ้ะและไม้อีกหนึ่งต้นหน้าหวานต้นนี้ชื่อว่าทองสวัสดิ์ครับพี่สวยมากเขียวชมพูใบใหม่มีความเหลืองส้มอ่าใบนี้ใบอื่นๆครับพี่ด่างชมพูขาวใบใหม่เหลืองส้มทองสวัสดิ์สี่ร้อยห้าสิบครับพี่สวยฟูไม้อ่ารุ่นนี้สามารถเอาไปยกกระถางลงกระถางแปดหรือสิบได้แล้วกำลังสวยเลยแหละพี่เนาะใบแข็งสี่ร้อยห้าสิบครับพี่ทองสวัสดิ์ปิดท้ายกันที่ด้านนี้ครับพี่ลูกไม้ลูกไม้แบ่งตัวนี้เลยเป็นลูกไม้ลายอึ่งครับพี่อึ่งอ้วนกลมใหญ่เม็ดขาวชมพูครับพี่กระถาง หกล้นล้นครับพี่สามร้อยลูกไม้อึ่งสามร้อยครับพี่ไซส์ใหญ่กระถางหกล้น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 ครับพี่นี่เลยสวยมากครับพี่ใบสวยก้านแข็งใบแข็งครับพี่เลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะต้นนี้สามร้อยลูกไม้อึ่งจ้ะโอเคครับพี่ สนใจต้นไหนครับพี่โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยเด้อแล้วก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ครับพี่ฝากกดติดตามเด้อเวลามีคลิปใหม่จะได้เด้งแจ้งเตือนนึกถึงมาที่สวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับ